ความเดิมตอนที่แล้ว ถังซานและเด็กคนอื่นๆ ถูกมนุษย์หมาป่าส่งตัวไปให้มนุษย์ในหมู่บ้านที่ห่างไกลแห่งหนึ่ง พวกเขาได้รับการฝึกสอนทักษะที่พวกทาสต้องใช้ ถังซานอยู่ในหมู่บ้านนี้มาเป็นเวลา3 ปี จนตอนนี้เขามีอายุได้6 ขวบ และได้สำเร็จวิชาเซียนเทียนขั้นที่3แล้ว ตอนที่ 5 ถังซานขยับร่างกาย เขายืดเส้นยืดสายเพื่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลายลง หลังจากที่ได้ฝึกวิชามานานพอสมควร ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกนานกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น ผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ทำงานหนักมาตลอดทั้งวัน พวกเขาจึงเข้านอนเร็ว และหลับลึกมาก ถังซานตัดสินใจที่จะลองไปดูที่ใจกลางป่าที่ลึกกว่านี้ ขนาดพลังงานในป่ายังเข้มข้นกว่าในหมู่บ้านมาก แล้วที่ใจกลางป่าจะมีมากขนาดไหนกัน หลังจากที่ค้นพบว่าเขาไม่สามารถปลุกพลังวิญญาณขึ้นในโลกนี้ได้ สามารถทำได้เพียงฝึกวิชาเสียนเทียนเท่านั้น ดังนั้นถังซานจึงได้แต่กำหนดแผนการอย่างง่ายๆ ก็คือพยายามฝึกวิชาเสียนเทียนให้สูงขึ้นเท่าที่เขาจะทำได้ก่อน และค่อยๆสะสมพลังงานไปเรื่อยๆ จากนั้นจึงค่อยดูว่าจะสามารถใช้พลังนั้นอย่างไรได้บ้าง ด้วยวิชาลับจากคัมภีร์เสียนเทียนของสำนักถัง ถ้าเขามีระดับพลังที่สูงพอ การป้องกันตัวเองก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมมนุษย์ในโลกนี้ถึงอ่อนแอและเป็นได้แค่เพียงทาส โลกนี้มีชื่อว่าฟาหลัน มีเพียงทวีปใหญ่ทวีปเดียว นั่นคือทวีปอสูรและภูต ทั้งสองเผ่าพันธุ์มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม และมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่ง ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังงานเช่นนี้ พวกเขาสามารถดูดซับพลังที่เข้มข้นจากธรรมชาตินี้ได้ตั้งแต่เกิด จึงทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่ง จนไม่มีเผ่าพันธุ์อื่นใดสามารถเทียบเทียมพวกเขาได้ ส่วนเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นไม่มีพลังพิเศษใดๆสำหรับการต่อสู้ และไม่มีเทคนิคการฝึกฝนวิชาใดๆ หากไม่ใช่เพราะมีความเฉลียวฉลาดและความคล่องแคล่ว เรียกได้ว่าไม่มีจุดเด่นใดๆอีกเลย ดังนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยินยอมเป็นทาสของเผ่าพันธุ์อสูรและภูตที่ทรงพลังมากกว่า ในป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้และพืชขนาดใหญ่ แสงสว่างส่องลงมาไม่ถึง มันจึงมืดมาก บนท้องฟ้ามีบางสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับดวงจันทร์ที่เปล่งแสงสีน้ำเงินอ่อนๆออกมา ดูแล้วแปลกตาเป็นอย่างมาก ดวงตาของถังซานเปล่งประกายสีม่วงอ่อนๆ นี่คืออีกหนึ่งวิชาในคัมภีร์เสียนเทียน เรียกว่าวิชาเนตรปีศาจสีม่วง ซึ่งต้องฝึกฝนโดยการเพ่งมองพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า เมื่อ2 ปีที่แล้ว เขาต้องคลานไปที่ช่องว่างของประตูในทุกๆเช้า เพื่อฝึกฝนวิชานี้อย่างยากลำบาก แต่ในช่วง2 ปีหลัง เขามีโอกาสฝึกฝนได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม ด้วยเนตรปีศาจสีม่วง ทำให้เขาสามารถมองเห็นสถานการณ์ในป่าได้อย่างชัดเจน แม้จะอยู่ในความมืด ยิ่งลึกเข้าไปในป่า เขาก็ยิ่งรู้สึกแปลกประหลาดในใจ ในโลกเดิมของเขา มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์วิญญาณ ที่นั่นสัตว์วิญญาณจะถูกมนุษย์กดขี่อย่างต่อเนื่อง แต่สุดท้ายก็สามารถอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ได้อย่างสันติ แต่ในแผ่นดินแห่งนี้กลับเป็นเผ่าอสูรและภูตที่ปกครองทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เพียงฝ่ายเดียว มนุษย์ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด นั่นเหมือนกับว่าทุกอย่างตรงกันข้ามกัน ขณะที่กำลังเดินเข้าไปข้างหน้า อยู่ๆโดยไม่ได้ตั้งใจ เขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขาจึงหลบเข้าไปแอบอยู่หลังต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง พร้อมกับกั้นลมหายใจเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง ไม่ไกลจากตรงหน้าเขา มีร่างหนึ่งตกลงมากระแทกพื้นและกลิ้งไปอีก 2-3 ตลบ ลมหายใจของร่างนั้นเร็วมาก เขาหอบหายใจอย่างหนักและดิ้นรน ร่างนั้นพยายามลุกขึ้น แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีพลังเพียงพอ หลังจากพยายามดิ้นรนอยู่สักพัก ในที่สุดเขาก็ต้องล้มลงพื้นอีกครั้ง ถังซานไม่ได้ขยับตัวแม้แต่น้อย เขาเพียงแค่จ้องมองอย่างระมัดระวังด้วยเนตรปีศาจสีม่วง ด้วยความประหลาดใจ ถังซานพบว่าร่างที่ล้มลงนั้นเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับเขา บนใบหน้าสวมหน้ากากปิดเอาไว้ ทำให้มองไม่เห็นใบหน้า แต่ร่างกายของเขาชัดเจนว่าเป็นมนุษย์ และจากลักษณะที่เขาสามารถกระโดดข้ามมาตรงนี้ได้ บ่งบอกว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เช่นทาสทั่วๆไป มนุษย์ที่มีความสามารถงั้นหรอ ดวงตาของถังซานเปล่งประกาย สำหรับโลกนี้ เขายังไม่สามารถเข้าใจอะไรเกี่ยวกับโลกนี้มากนัก เขาถูกจำกัดให้อยู่ที่เมืองเล็กๆ อย่างเมืองหมาป่าวายุ ดังนั้นเมื่อเห็นคนที่มีความสามารถเช่นนี้ มันจึงเป็นเรื่องน่าแปลกใจสำหรับเขา บนร่างกายของคนผู้นั้นมีกลิ่นเลือดที่รุนแรง ชัดเจนว่าเขาต้องได้รับบาดเจ็บมาไม่น้อย แต่ในขณะนั้นเอง ก็มีเสียงก้าวเท้าหนักๆดังมา เสียงก้าวเท้าที่รวดเร็ว ถังซานที่กำลังจะออกไปช่วยเหลือ จึงต้องรีบซ่อนตัวอีกครั้ง หนีมาอยู่ที่นี่เองเหรอ เสียงคำรามดังขึ้น ตามด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งกระโดดลงมาจากที่ไหนสักแห่ง ในความมืดมิด ดวงตาของมันเรืองแสงสีเขียวอ่อนๆ ชัดเจนว่าเป็นมนุษย์หมาป่าตนหนึ่ง มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วด้วยขาทั้งสี่ข้าง และเมื่อมันยืนขึ้น ร่างกายของมันสูงมากกว่า2 เมตร กล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งเต็มไปด้วยพลังที่พร้อมจะระเบิดออกมา นี่มันมนุษย์หมาป่าขั้น3 ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถังซานได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบขั้นของดินแดนแห่งนี้มาบ้าง ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ใด ก็จะถูกวัดความสามารถตามระดับขั้น เพื่อประเมินสถานะและพลัง ต่ำสุดคือขั้นที่1 ส่วนมนุษย์ธรรมดาจะไม่มีขั้นอะไรเลย นั่นคือชนชั้นทาส มนุษย์หมาป่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ถือกำเนิดออกมา ก็มีระดับพลังขั้นที่1ทันที โดยไม่ต้องฝึกฝน หลังจากเติบโตเต็มที่ อย่างน้อยก็จะเป็นขั้นที่2 มนุษย์หมาป่าที่แข็งแกร่งขึ้นมา คือขั้นที่3 นี่เป็นเพียงสายเลือดของมนุษย์หมาป่าธรรมดาธรรมดาเท่านั้น มีข่าวลือว่ามนุษย์หมาป่าที่มีความพิเศษของสายเลือดที่สูงกว่า ก็จะแข็งแกร่งยิ่งกว่า ส่วนขั้นสูงสุดของดินแดนนี้คือเท่าไหร่ ถังซานก็ยังไม่แน่ใจนัก เมืองหมาป่าวายุเป็นเพียงเมืองเล็กๆที่ห่างไกล มีข่าวลือว่าผู้นำของมนุษย์หมาป่าเมืองวายุมีระดับพลังน่าจะอยู่ที่ขั้น5 ถ้าเทียบกับวิชาเสียนเทียนที่ถังซานฝึกฝนอยู่ เขาประเมินโดยคร่าวๆได้ว่า วิชาเสียนเทียนที่ระดับเท่ากัน ในแง่ของความเข้มข้นของพลัง ควรจะมีความสามารถใกล้เคียงกับพลังของเผ่าอสูรที่ระดับเดียวกัน นั่นหมายความว่าตอนนี้ถังซานที่ฝึกวิชาเสียนเทียนได้ถึงขั้นที่3 ในแง่ของระดับพลังฝีมือ เขาก็ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์หมาป่าระดับ3 มนุษย์หมาป่าระดับที่3ที่โผล่มาอย่างกระทันหัน พุ่งตัวเข้าหามนุษย์คนนั้นในทันที มนุษย์ที่กำลังนอนหอบหายใจอยู่ ก็ดูเหมือนจะรับรู้ได้ถึงอันตราย จึงกระโดดหลบออกไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็วเพื่อหลบการโจมตีของมนุษย์หมาป่า ในขณะเดียวกัน มนุษย์คนนั้นก็ทำท่าทางแปลกๆ ร่างกายของเขาดูเหมือนจะยืดยาวออกและเปลี่ยนแปลงไป ในชั่วขณะนั้น เล็บของเขาแหลมคมขึ้น และมีแสงอ่อนๆปรากฏขึ้นบนผิวเขาไปทั่วร่าง เนื่องจากร่างกายของเขาเปล่งแสงยามค่ำคืน จึงทำให้เขาดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ถังซานสังเกตเห็นได้ว่ามีขนสีน้ำตาลอ่อนโผล่ขึ้นมาจากผิวของเขา จากนั้นก็มีลวดลายสีน้ำตาลเข้มปรากฏขึ้นตามมา เมื่อการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น ส่งผลให้ระดับความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอย่างพรวดพราด เล็บแหลมคมพุ่งเข้าหาหน้าอกและท้องของมนุษย์หมาป่าระดับ3ตัวนั้นในทันที มนุษย์หมาป่ายืดแขนออกเข้าปะทะกับกรงเล็บของมนุษย์ที่เปลี่ยนร่าง ความแข็งแกร่งของมนุษย์นั้น แน่นอนว่าไม่เท่ากับฝ่ายตรงข้าม ร่างกายของเขาจึงถูกปัดกระเด็นออกไปในทันที ร่างนั้นหยุดชะงัก มีเลือดสดๆหยดลงมาที่ท้อง ในขณะนั้น พลันปรากฏแสงสีเขียวหลายวงมาจากที่ห่างไกล พุ่งตรงเข้าโจมตีมนุษย์คนนั้น คมมีดวายุ มนุษย์หมาป่าระดับ3คำรามออกมา ปากของมันก็พ่นใบมีดออกมาพุ่งตรงเข้าหามนุษย์คนนั้นเช่นกัน ในจังหวะสำคัญระหว่างความเป็นและความตาย มนุษย์ที่เปลี่ยนร่างดูเหมือนจะปลดปล่อยศักยภาพทั้งหมดของเขาออกมา เขากระโดดหลบไปทางด้านข้างด้วยความรวดเร็วที่ไม่น่าเชื่อ แทบจะพุ่งผ่านระหว่างคมมีดวายุ แสงสีเหลืองอ่อนบนร่างกายของเขาดูเหมือนจะสว่างขึ้นกว่าเดิม ความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน เขาแทบจะไปปรากฏตัวอยู่ตรงหน้ามนุษย์หมาป่าระดับ3ตนนั้น ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที เล็บแหลมคมกวัดแกว่งเข้าจู่โจมอย่างรวดเร็ว มนุษย์หมาป่าต้องรีบใช้กรงเล็บของมันเข้าป้องกันตัวในทันที แต่ก็ช้าไปเพียงก้าวเดียว ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดก็ตาม ในช่วงวิกฤตระหว่างความเป็นและความตาย มักจะสามารถระเบิดพลังมหาศาลออกมาได้ มนุษย์ที่เปลี่ยนร่างก็เช่นกัน เล็บแหลมคมของเขารวดเร็วกว่ามนุษย์หมาป่า จึงกรีดแทงเข้าที่คอของมันได้ แต่ในชั่วพริบตาต่อมา เขาก็ถูกกรงเล็บของมนุษย์หมาป่าฟาดเข้าที่บ่าอย่างจัง จนตัวกระเด็นออกไป มนุษย์หมาป่าระดับ3ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา มันไม่สนใจการตามล่าอีกต่อไป มันใช้อุ้งมือปิดลำคอของตัวเอง แต่เส้นเลือดสำคัญบริเวณนั้นถูกตัดขาด มีเลือดสดๆพุ่งออกมามากมาย ทำให้ดวงตาสีเขียวของมันกรอกไปมา มันได้รับบาดเจ็บสาหัสทีเดียว มีเงาร่างเคลื่อนไหวเข้ามาอีกร่างหนึ่ง มนุษย์หมาป่าที่แข็งแกร่งอีกตัวพุ่งตรงมา ชัดเจนว่าเป็นเพื่อนคนที่ปล่อยคมมีดวายุมาจากที่ห่างไกลเมื่อสักครู่ มันตะโกนออกมาด้วยความโกรธ พวกเสือดาวสารเลว เมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง มนุษย์หมาป่าระดับ3ตัวแรกได้ล้มลงกับพื้น ไม่ว่ามันจะพยายามปิดเส้นเลือดขาดที่คออย่างไร ก็ไม่มีประโยชน์ การโจมตีครั้งสุดท้ายของมนุษย์ที่เปลี่ยนร่างคนนั้น ได้ตัดจุดสำคัญที่ลำคอของมันอย่างสิ้นเชิง ไปตายซะ มนุษย์หมาป่าตัวที่มาทีหลัง ซึ่งเป็นมนุษย์หมาป่าระดับ3เช่นกัน พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว พุ่งเข้าหามนุษย์คนนั้น เล็บของมันส่องแสงประกายสีเขียวอันหนาวเหน็บ มีความสั่นสะเทือนของธาตุลม นี่คือการเพิ่มพลังของคมมีดวายุลงบนเล็บหมาป่า เพื่อระเบิดออกมาเป็นพลังโจมตีที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในเวลานั้นมีเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นในความมืด เขาเคลื่อนตัวออกมาอย่างเงียบงันจากทางด้านข้าง มนุษย์หมาป่าระดับ3ที่ให้ความสนใจทั้งหมดไปยังมนุษย์ที่เปลี่ยนร่าง จึงไม่ทันสังเกตเห็นการมาถึงของเงาร่างนั้น